เอาละค่ะ มาคุยกันต่อกับรายการ NewsHour นะคะ เราไปกันที่เรื่องของการชุมนุมของเครือข่ายจะนะรักษ์ถิ่นนะคะ ซึ่งจริงๆวันนี้เนี่ยก็มีภาคีจากหลายส่วนนะคะ มาร่วมชุมนุมกับทางเครือข่ายจะนะรักษ์ถิ่นด้วยนะคะ ซึ่งล่าสุดก็มีรายงานล่าสุดเข้ามาทางแกนนำเครือข่ายจะนะรักษ์ถิ่น นายสมบูรณ์คำแหง ก็บอกว่า หลังจากคือเขาเดินมาได้จนถึงแค่สะพานชมัยมรุเชษฐ์ทำเนียบรัฐบาลนะคะ คุณสมบูรณ์ก็บอกว่ามาได้จนถึงตรงเนี้ย ก็ยืนยันว่าจะขอใช้พื้นที่นี้เพื่อปักหลักพักค้างคืนค่ะ เพื่อรอฟังมติคณะรัฐมนตรีในวันพรุ่งนี้นะคะ คุณสมบูรณ์ย้ำบอกว่า มติครม.พรุ่งนี้นะคะ ที่ต้องการก็คือว่าอยากให้ครม.อนุมัติให้ตั้งนักวิชาการมาศึกษาผลกระทบเชิงยุทธศาสตร์หรือ เอส อี เอ ของโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะนะคะ แล้วก็ให้ยกเลิกมติครม.เกี่ยวกับโครงการนิคมอุตสาหกรรมจะนะทั้งสามครั้งก่อนหน้านี้ค่ะ โดยนักวิชาการที่ตั้งขึ้นมานั้น ต้องมีความเป็นกลางและเป็นนักวิชาการที่ทุกฝ่ายยอมรับในมาตรฐาน เพราะมองว่าโครงการนี้เป็นโครงการที่ขนาดใหญ่มาก พื้นที่กว่า สองหมื่น ไร่ กินพื้นที่ประมงพื้นบ้านค่ะ ดังนั้นการเอาพื้นที่โดยอ้างกระบวนการอ้างอำนาจรัฐ จึงมองว่าควรจะเคารพสิทธิกับชาวบ้านในพื้นที่นะคะ ดังนั้นกระบวนการที่เสนอก็คือ ให้ใช้นักวิชาการในภาคใต้นะคะ เข้ามาศึกษาว่าควรจะมีโรงงานแค่ไหนใช้พื้นที่เท่าใด เกิดมลพิษขนาดไหนเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งหากศึกษาก่อนเนี่ยก็จะเป็นมาตรฐานสากลที่ยอมรับได้ แล้วพอได้ผลศึกษาแล้วเนี่ย รัฐบาลค่อยมาพิจารณาอีกครั้งว่า จะสร้างต่อหรือไม่ ซึ่งเชื่อว่าตรงนี้ เป็นทางออกของความขัดแย้งในพื้นที่ได้ค่ะ ก็คือเขาขอแค่ให้ไปศึกษาพี่โส ซึ่งเขาก็มีสิทธิ์ที่จะขอนะ เพราะเขาอยู่ตรงนั้นน่ะ แค่นั้นเอง
ก็นี่คำตอบของลุงลุงตู้คอนเทนเนอร์ออกมาได้ไง
<laughs> ลุงตู้ใช่
บอกว่า นิคมอุตสาหกรรมยกเลิกไม่ได้
ค่ะ
ตอบอยู่แล้วก็คุณก็บอกไปยกเลิกไม่ได้
ยกเลิกไม่ได้
ไม่ต้องศึกษา เพราะคุณยกเลิกไม่ได้คุณต่อให้ศึกษาไปคุณก็ทำโครงการนี้ต่อไปใช่ไหมล่ะ
อืม
แต่มันจะเหมือนหินกรูดบ่อนอกหรือเปล่าล่ะมีคนตายรายหนึ่ง
ค่ะ
ก็เลย เลิกลากันไป
ค่ะ
และแรงกดดันจากคนในท้องถิ่นด้วยใช่ไหม
ค่ะ
ให้เป็นกระแสแต่คราวนี้เนี่ย ที่ดินเจ้าสัวที่ดินเขาซื้อไว้แล้วเป็นหมื่นหมื่นไร่เรียบร้อยแล้ว
อืม
นะ
ค่ะ
แล้วก็ลุงตู่เขาบอกว่าไม่ไม่ยกเลิกแล้วคุณจะจะมาตั้ง ประชาพิจารณ์หรือจะมีศึกษาอะไรอีกในเมื่อยังไงก็เดินหน้านี่
อืม
ถ้าทำศึกษาไปก็ต้องศึกษาให้ได้ให้เพื่อให้โครงการนี้เดินไปได้ใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ ใช่
มันปักถักไปแล้วปักปักธงไปแล้วว่าต้องไปให้ได้อ่ะ
อืม คือปักธงว่าจะทำอ่ะ ใช่ไหมคะ
ใช่
ถึงจะศึกษาท้ายที่สุด
อะไรก็แล้วแต่ก็ต้องเบี่ยงเบนผลมาให้ให้ไปให้ได้
อืม ก็จะทำ เนี่ยนะคะ มีเสียงลุงตู่เราลองไปฟังดูนะคะ ลองฟังลุงตู่พูดถึงเรื่องของโครงการนิคมจะนะที่ว่านี้นะคะ กับการออกมาเรียกร้องของเอ่อพี่น้องชาวจะนะนะคะไปฟังดูค่ะ
ในเรื่องของปัญหาจะนะ ตอนนี้ผมก็ได้ตั้งคณะกรรมการใหม่ที่จะนำมาเข้าครม.วันพรุ่งนี้นะซึ่งมีรองสุพัฒนพงศ์เป็นประธาน เพื่อจะนำปัญหาต่างๆนั้นมาสู่กระบวนการแก้ปัญหา ซึ่งมติครม.เนี่ยไม่สามารถจะว่าให้ทำโน่นได้ทำนี่ได้ไม่ได้ เพราะทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการทำประชาพิจารณ์ทำ เอช อี เอ อะไรต่างๆเหล่านี้นะก็ต้องกลับมาทบทวนใหม่ทั้งหมดนะ เพราะฉะนั้นมันก็ต้องเป็นเป็นเคสตัวอย่างอีกเคสหนึ่งนะในการทำอะไรต่างๆก็ตามที่ทำตามนโยบายของรัฐบาล ซึ่งมัน เอ่อเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ เจตนารมณ์ของรัฐบาลคือต้องการให้ภาคใต้ของเรามีรายได้ที่ดีขึ้นนะมีกิจการมีกิจกรรมต่างเพิ่มขึ้น แต่เรื่องขั้นตอนการดำเนินการที่ยังมีปัญหาอยู่ก็ต้องมาทบทวนใหม่นะแล้วก็ให้เพิ่มมีการมีส่วนร่วมให้มากยิ่งขึ้นใช่ไหมอันนี้ก็ขอร้องกันอย่าอย่าชุมนุมกันอีกเลยนะรัฐบาลก็ รับมาพิจารณาให้แล้วนะแล้วจะดำเนินการให้ให้เป็นไปตามความต้องการของประชาชน แต่จะบอกว่า ยกเลิกเลยอย่างนี้มันไม่ได้มั้งมันมีกฎหมายหลายตัวอยู่นะ ในเรื่องการทำประชาพิจารณ์การทำ เอช อี เอ การ ปรับพื้นที่สีอะไรสีเขียวสีม่วงอะไรทำนองเนี้ยมันมีกฎหมายเขาอยู่แล้ว นะมีกระบวนการอยู่แล้วเพราะฉะนั้นครม.สั่งไม่ได้นะเพราะฉะนั้นก็มีแต่ว่าต้องกำชับให้หน่วยงานต่างๆไปทำทำใหม่ให้ถูกต้องนะตรงกับความต้องการของพื้นที่และเป็นข้อเท็จจริงไอ้เรื่องอื่นๆเรื่องที่ดินจะถูกไม่ถูกใครเป็นเจ้าของก็ไปต้องไปตรวจสอบอีกครั้งหนึ่งตรงโน้นนะถ้ามาพันกันทั้งหมดมันแก้อะไรไม่ได้สักอันนะ ก็ยืนยันนะครับรัฐบาลก็จะแก้ไขปัญหานี้อย่างเร่งด่วนนะครับเพื่อให้เดินหน้าไปสู่ ความต้องการของประชาชนมันมีทั้งคนเห็นด้วยคนไม่เห็นด้วยไงใช่ไหมก็ต้องไปดูสิ่งที่สำคัญที่สุดคือไม่อยากให้คนที่ไม่เกี่ยวข้องเนี่ย มาเข้ามาสนับสนุนให้เกิดความวุ่นวายแค่นั้นเองกระบวนการทำทำได้อยู่แล้วนะ ก็ขอให้เชื่อมั่นผมให้ความสำคัญเรื่องนี้ไม่ได้หยุดคิดมาเลยตั้งหลายวันมาแล้วเนี่ย นะที่ว่าที่ยังไม่พูดก็คือ ต้องการให้คนของเราได้ไปเช็คไปตรวจสอบเมื่อวานก็ได้ส่งรองสุวัฒน์พงศ์ไปคุยกับเขามาแล้ว ในขั้นต้นก็ได้ได้ทำความใจกันดีขึ้นนะสิ่งสำคัญที่สุดคือการให้ข้อมูลข่าวสารเนี่ยต้องต้อง ต้อง อะไรรวดเร็ว แล้วก็ทั่วถึงกันเนาะ วันนี้มีการตรวจสอบจากหลายหน่วยงานด้วยกันนะจ๊ะไม่ว่าจะเป็นกรรมการสิทธิมนุษยชนไม่ว่าจะเป็น สำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินอะไรต่างๆเขาก็มีคำชี้แจงมาแล้วล่ะเดี๋ยวก็หารือกันในครม.พรุ่งนี้แล้วกันนะโอเคนะจ๊ะเรื่อง
ค่ะฟังแล้วเป็นยังไงบ้าง
พูดมันเป็นคนที่เคารพกฎหมาย เอออ้างกฎหมายอ้างกฎหมายกฎหมายกฎหมายเปลี่ยนแปลงได้
อ้างกฎหมาย
มันแก้ไขได้
อืม
ฮะมันไม่มีอะไรตายตัว
อืม
เพียงแต่ว่าคุณอยากทำในสิ่งที่คุณต้องการแล้วก็ให้เข้ากับหลักของธงที่ตั้งไว้แค่นั้นเอง
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
คุณอ้างว่าต้องการต้องการให้ให้ถูกใจไปให้ให้ ไปกับความต้องการประชาชนใช่ไหมแต่มีประชาชนสองกลุ่มแล้วคุณจะทำยังไง
อืม
ฝ่ายหนึ่งจะเอาฝ่ายหนึ่งไม่เอาอ่ะแล้วจะทำไงอ่ะ
ใช่ใช่ นายกว่ายังไงอ่ะ
แล้วทำยังไงอ่ะ
คือนายกก็ต้องชัดเจนนะเรื่องแบบนี้ค่ะพี่โส
เขาก็เอาอยู่แล้วไง
อืม
เอาอยู่แล้วไม่งั้นตั้งโครงการนี้ขึ้นมาทำไม
อืม คือแต่นายกตอบเนี่ย เหมือนกับเนี่ย เอ่อ รัฐบาลก็จะเร่งแก้ปัญหาเรื่องนี้อย่างเร่งด่วนที่สุดอะไรเงี้ย แต่ว่า เออ
มันไม่มีหรอกมีใครมาเร่งเดี๋ยวไม่มีใครแก้ปัญหาอะไรทั้งสิ้นละ
เออ เออ แต่ว่ามัน
การว่าตั้งกรรมการคือการยื้ออีกแล้วอีกรอบหนึ่ง
ยือ อืม
คราวที่แล้วก็กรรมการธรรมนัสไม่ใช่เหรอ
ค่ะ อืม ก็คือรอให้กระแสมันซาไปแล้วก็เดี๋ยวค่อยเดิน
ขับเคลื่อนใหม่
เดินต่อใหม่
เดี๋ยวพรุ่งนี้อาจจะ อาจจะประชุมครม.เสร็จก็ตั้งกรรมการอีกชุดหนึ่ง
ค่ะ <chuckles> กี่ชุดแล้วเนี่ย <chuckles> ไม่รู้ <chuckles>
ไม่รู้ ไอ้ตั้งมาอีกดูประเด็นอีกประเด็นหนึ่งก็ได้
เออ
ประเด็นสิ่งแวดล้อมตั้งกรรมการดูสิ่งแวดล้อมชัดเจนที่ว่าเป็นยังไง
ค่ะ
นะผลกระทบจริงๆนะ
อืม ค่ะ
อันนี้กรรมการเจรจากับชนะนะคุณสุวัฒน์พงษ์นี่นะ
จะไปแล้วน้องไป ไปดูว่าเอ่อมันเป็นหาอะไร
กรรมการที่จะไปดูสิ่งแวดล้อมก็อาจจะที่กรรมการชุดหนึ่ง
ค่ะ
ผลกระทบ
อืม อืม แต่นายกพูดอย่างนี้บอก ส่วนเรื่องอื่นๆ เรื่องของที่ดินจะถูกหรือไม่ใครจะเป็นเจ้าของต้องไปตรวจสอบกันอีกครั้งหนึ่ง ถ้าเอามาพันทั้งหมดก็จะไม่สามารถแก้อะไรได้สักอัน เอ้า แล้วถ้ามันเกี่ยวกันนะว่ายังไงอ่ะพี่โส ยืนยันว่ารัฐบาลจะแก้ปัญหานี้อย่างเร่งด่วน เพื่อให้เดินหน้าไปสู่ความต้องการของประชาชน ซึ่งมีทั้งคนที่เห็นด้วยและไม่เห็นด้วยก็ต้องไปดู
ก็นี่ไง ก็นี่ไง ความต้องการของใครล่ะ คือพูดแบบโยนกลองแล้วก็ ปัสสาวะ แล้วก็หาแพะไง
อืม
อย่างที่ว่าไม่ผิดไม่มีหลุดจากนี้
ค่ะ อืม คือมันมีปมอะไรตั้งหลายอย่างที่มันดูแล้วมันไม่เคลียร์ ทำไมนายกไม่ ไม่บอกล่ะ อธิบายได้ไหมว่า ทำไมมันมาจนถึงจุดนี้ทั้งทั้งที่เรื่องของการทำ เอ่อ สิ่งแวดล้อมหรืออะไรก็ตามเนี่ย มันข้ามขั้นตอนอะไรมา เอ่อ หลายอย่างที่เราคุยกันเมื่อช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ใช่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 
เอ้ยทำไมไม่ ไม่เคลียร์ว่า อ้าว โอเค มันยังทำไม่ถูกต้อง มันยังไม่เป็นไปตามเกณฑ์ที่กำหนด ทำใหม่ได้ไหม แล้วพี่น้องจะนะเขาก็ขอแค่เนี้ย
เขาเคยยอมรับความผิดพลาดในภาคส่วนของรัฐหรือเปล่าล่ะ
อืม
ที่ผ่านมา
ค่ะ
นี่ไม่พูดถึงสักคำ
อืม และนี่นะบอกเจตนารมณ์ของรัฐบาลคือต้องการให้ภาคใต้ของเรามีรายได้ที่ดีขึ้น มีกิจการกิจกรรมต่างๆเพิ่มขึ้น
ก็ใช่ไง
มันแปลว่าอะไรพี่โส
ถ้าคุณจะถ้าคุณจะไปทำนะทำไมทำไมทำที่อื่นได้ไหม
เออ ไปทำที่อื่นได้ไหม คนเขาไม่อยากได้อะ
อ่าทำที่อื่นได้ไหม ชายหาดมันมียาวๆอยู่อ่ะใช่ไหมมันไม่ใช่ที่เดียวใช่ไหมล่ะ
ค่ะ
ก็เอาไปที่มันที่ไหนเขา ต้องการเอาไปทำที่โน่นได้ไหม
อืม นี่นะ แล้วก็ไม่ให้เขาเข้าไป วันนี้ก็เอาคอฝอมากั้น กั้น ไม่สามารถที่จะเข้าไปได้
นี่มีมีหลายกลุ่มนะวันนี้ไปรู้สึกไม่ใช่ชนะอย่างเดียวมีหลายกลุ่มเข้าไป
ใช่หลายกลุ่มใช่ค่ะพี่โส
คนเยอะนะวันนี้
ใช่ค่ะ คือเอาดีๆนะ เรื่องนี้นายก นายกเหมือนโยนฟืนเข้าไปในกองไฟอยู่เหมือนกันนะพี่โสนะ เพราะว่ามัน มัน มันค่อนข้างจะชัดเจนว่านายกไม่ค่อยใส่ใจอะกับ
แต่
ความเป็นอยู่ของคนที่นั่นน่ะ
ก็ ที่ไหนก็แล้วแต่
อืม
ก็บอกแล้วไงโยนกลองปัสสาวะหาแพะ
ค่ะ ค่ะ นี่นะ อ่า วันนี้มีสสของภูมิใจไทยคนหนึ่งนายณัชนนท์ศรีก่อเกื้อนะคะ ก็ออกมาบอกว่าสนับสนุนกรณีที่นายสุพัฒนพงษ์ เอ่อ จะเข้าไป ในฐานะคณะกรรมการตรวจสอบข้อเท็จจริงใช่ไหมคะ โครงการที่ว่านี้นะคะ เตรียมลงพื้นที่เพื่อแก้ไขปัญหาข้อพิพาทระหว่างรัฐกับเครือข่ายจะนะรักษ์ถิ่น ซึ่งอันนี้ไม่แน่ใจว่าท่านสุพัฒนพงษ์จะลงพื้นที่จริงหรือเปล่านะ อันนี้เป็นนายณัชนนท์พูด แล้วบอกว่าเป็นนิ- นิ- มิติที่ดีที่รัฐบาลจะฟังปัญหาและเสียงสะท้อนในพื้นที่อย่างรอบด้าน จะได้นำข้อมูลไปตัดสินใจ แล้วก็บอกว่า เอ่อ รัฐบาลนี่นะ เชื่อว่าคนในพื้นที่ยินดี แล้วก็ให้การต้อนรับและพร้อมให้ความร่วมมือโดยไม่ดื้อดึงที่จะล้มโครงการโดยไม่ฟังเหตุผลใดๆ ขอเพียงรัฐบาลไม่นำการเมืองหรือตั้งธงในใจ อ้างเรื่องการพัฒนาโดยที่ชาวบ้านไม่ได้เข้ามามีส่วนร่วมในการออกแบบ ซึ่งเป็นเหมือนกับการมัดมือชก นี่นะ คือเขา
ก็ก็ถามที่ว่าการพัฒนาอุตสาหกรรมที่เป็นต้นแบบที่ไม่มีปัญหาน่ะ
ค่ะ ค่ะ
มีที่ไหนบ้างในประเทศไทย
ค่ะ
มีไหม
อืม
ที่ไม่มีปัญหาเรื่องผลกระทบด้านมลภาวะเป็นพิษในประเทศไทยเคยมีตัวอย่างที่ไหนหรือเปล่า
ค่ะ
เรามีมาโดยตลอด
ค่ะ อืม
ต้องดู ต้องอภิมหาโครงการ อี อี ซี อีกนะ
อืม
ซึ่งจะซึ่งจะรอดเปล่าก็ไม่รู้
อืม
นะเพราะไม่มีแรงจูงใจอะไรที่มา
ค่ะ ค่ะ
ค่าแรงก็แพง
ค่ะ
คอร์รัปชันก็เยอะ หัวคิวค่าตงสารพัดอย่าง
อืม
นะความล่าช้าในการจัดการเรื่องท่าเรือเรื่องระบบศุลกากรนะ
อืม
เรื่องการผ่านแบบนี้ต่างๆขั้นตอนต่างๆเยอะแยะเนี่ยมันไม่เป็นแรงจูงใจที่คนจะต้องมาลงทุน
อืม
เวียดนามเขาไปไกลแล้วเวียดนามเขามีส่งออกรถไฟฟ้าไปขายอเมริกาด้วยซ้ำไป
อืม ค่ะ
ยี่ห้อวินฟาสอะ
ค่ะ
ของเราเนี่ย Detroit of Asia เครื่องยนต์รถยนต์ยังทำไม่ได้เลย
อืม แล้วก็จะสร้างนิคมเรื่อยเลย นิคมนี้ นิคมนั้น เขตเศรษฐกิจพิเศษนี้นั้น
เยอะ
อะไรเงี้ย
มันอยู่ที่ว่านักการเมืองจะเอาแบบไหนไง อันนั้นก็มันจะแบบไหนไง
อืม
คือคือนักการเมืองเนี่ยจะคำนึงถึงผลประโยชน์ของตัวเองและประชาชนเป็นหลักก่อน
ค่ะ ค่ะ
ไม่จะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะ
อืม
การให้สัมปทาน รถไฟฟ้า แอร์พอร์ตลิงก์เราสูญเสียป่าพื้นที่ป่าที่มักกะสันที่เขามักกะสันไป
ค่ะ
เพื่อแลก ให้เจ้าสัวพัฒนา
ค่ะ
และการพื้นที่ส่วนไว้เป็นป่า
อืม
นะโดยที่ไม่รู้จะได้อะไรขึ้นมา ประชาชนทั่วไปได้อะไรมาปะก็ไม่ไม่ไม่รู้ นะ
อืม
เหมือนตัวอย่างที่เราสพที่เราสูญเสียไปให้ King Power ได้พื้นที่นั้นไป
ค่ะ
ประชาชนไม่ได้อะไรเลย
อืม
นะ
ค่ะ
การขนส่ง
อืม
แต่กลุ่มธุรกิจได้ไปแน่นอนและคงจะมีคนรับเงินค่าตงค่าอะไรเรียบร้อยไปแล้ว และคนที่ รับผลประโยชน์ไปก็ไม่ได้บอกให้เราให้ฟัง
ค่ะ
และนี่เราจะสูญเสียในพื้นที่หัวลำโพง
ใช่
ไปอีกนะ
หัวลำโพง อืม
ตัวเพราะความคิดเห็นนักการเมืองอ้างการพัฒนา
อืม
แล้วจะมีคนที่ได้ผลประโยชน์จากโครงการ Mixed Use ตอนแรกจะไม่มีแม้คำว่าสวนได้คำเดียวนะแต่หลังอ้างมาจะมีสวนส่วนหนึ่งกันไม่ให้สวนส่วนหนึ่งนะ คือเรามีแต่เสียประชาชนไม่ได้เลยนะโครงการ Mixed Use บาบอคอแตกนะไม่มีอะไรได้เลยมักกะสันก็ไม่ได้อะไรเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
อ้างความสะดวกนั่นนี่แต่ว่าถามรถไฟมันเกี่ยวอะไรกับสวนอ่ะ
อืม
ไม่เกี่ยวอะไรกับสวนเลยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือนักการเมืองมีแต่จะได้ เพื่อผลประโยชน์ของฝ่ายที่เขาต้องการ โดยที่ประชาชนไม่ได้เลยเลยแต่ต้องสูญเสียเครือข่ายรถไฟ
อื ม อืม
โอเค ถามว่ามีปัญหารถติดไหมมันก็ติดอย่างเงี้ยนี่เขารถเหลือหลายขบวนแล้วนะแล้วรถกรุงเทพเนี่ย
รถขบวนหรือ
คุณนั่งในรถแอร์นั่งรถ รถเก๋งเนี่ย
ค่ะ
ติดปั๊บเดียวเองนะไม่ได้ติดทั้งวัน
ค่ะ
ปกติมันติดอยู่แล้ว คุณยอมเสียสละคนต่างจังหวัดที่เขาทนสารพัดอย่างเนี่ย นะเสียเงินทุกอย่างเพื่อความสะดวกคนกรุงเทพเขายังไม่ได้ประโยชน์อะไรสักอย่างเลย
อืม ซึ่งเขาก็เป็นคนไทยเหมือนกันนะ
ก็ใช่ไง
เออ
แล้วนี่เขาจะขอความสะดวกมาลงหัวลำโพงเนี่ยคุณไปตัดสิทธิ์เขา
เขา
แทนที่ประเทศไทยควรจะมีเครือข่ายสร้าง network รางให้มากกว่าเดิมไม่ใช่ไปตัดลง
อืม ค่ะ
ไม่มีประเทศไหนในโลกที่เขาทิ้งสถานีในเมือง ไม่ว่าจะเป็นในโคโลนแฟรงก์เฟิร์ตเบอร์ลินเขาสร้างใหม่ก็สร้างใจกลางเมืองกรุงเบอร์ลินที่ส่วนหนึ่งของตะวันออกตอนนี้เขาสร้างใหม่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยเป็นเป็น
ค่ะ
Hauptbahnhof ที่ขนาดใหญ่มากใช่ไหม
อืม ค่ะ
แฟรงก์เฟิร์ตก็ตั้งอยู่กลางใจเมืองโคโลนก็ตั้งอยู่กลางใจเมืองทุกเมืองเขาตั้งอยู่กลางใจเมืองวอเตอร์ลูใช่ไหม
ใช่
อ่าแล้วก็ ของฝรั่งเศส นะ
ค่ะ
ก็อยู่ในเมือง คือเขาไม่พยายามว่าเอ้ยย้ายอยู่นอกเมืองโน่นแล้วให้คนเดินต่อรถบัสเข้ามา
อืม
จะบ้าเปล่า ก็ดู The Tube ในลอนดอนก็ขึ้นมาบางส่วนหนึ่งก็มาโผล่บนบนดิน
ใช่ ไปอยู่ข้างล่างก็โผล่ขึ้นข้างบน
ไปดูสิในในอเมริกาไม่ว่าจะเป็นสถานีรถไฟใต้ใต้ดินที่ไหนก็แล้วแต่ส่วนหนึ่งก็จะอยู่บนดินไม่อยู่ใต้ดินใช่ไหมแต่เขาให้ถึงใจกลางเมืองให้มากที่สุดเพื่อระบายคนให้ออกและเข้าเร็วที่สุด
ค่ะ
อันนี้จะหวังผลจะให้เจ้าสัวได้โครงการนี้ไปอ้าง mixed use อ้างว่า
Mixed use แล้วก็มีสวนอยู่หย่อมหนึ่ง
สวนอยู่ยอมหนึ่ง
อ่า
ก็บอกให้คุณไปเอาคืนที่ดินการรถไฟจากเขากระโดงมาก่อนจากนักการเมืองบุรีรัมย์เอามาคืนมาก่อน
ค่ะ อืม
คุณสมมาคุณสามารถและพลสิบบอกที่รถไฟมีสองแสนสี่หมื่นไร่
ค่ะ
รัชดาก็มีที่ไหนก็มีฝั่งธนก็มีนะ ของเราที่เมื่อก่อนนโยบายงี่เง่ารถไฟสายปากน้ำใช่ไหม
ค่ะ
ที่ผ่านกล้วยน้ำไทยมาเนี่ยมาหัวลำโพงอ่ะ
ค่ะ
เรายกเลิกไปตั้งแต่สี่สิบห้าสิบปี แต่ปีแรกผมมากรุงเทพนะถ้าเรามีตอนนั้นเราก็ shuttle service จากปากน้ำเข้ามา
ปากน้ำเข้ามาในเมือง
ถึงหัวลำโพงได้สบายๆแต่ไม่ทำไงไปยกเลิกเขาซะ
อ๋อ <sighs>
ทุกวันนี้ในประเทศยุโรปเขายังมีรถรางอยู่เลยแต่ของเรายกเลิกรถรางทิ้ง
อืม
ผมนี่เป็นอะไรเป็นรุ่นสุดท้ายที่เห็นรถรางเมื่อตอน เขายกเลิกไปน่าจะเป็นปีสองพันสิบเอ็ดหรือสิบสอง
ค่ะ
นะ
ค่ะ
ยกเลิกไป ซึ่งถือเป็นเป็น มันเป็นความสวยงามเขาถือเป็นความคือ ขัดขวางการเคลื่อนย้ายของรถเก๋ง
ค่ะ อืม ให้คนมีรถ ให้คนมีรถเก๋ง
ใช่ อันนี้ก็โครงการที่ว่าจะยุบหัวลำโพงไม่ให้ใช้เนี่ยต้องทำประชาพิจารณ์อีกละ
นักประชาพิจารณ์
ในเมื่อนักการเมืองมันตั้งธงไว้แล้วอ่ะมีโครงการมันวาดโครงการ mixed use ไว้เรียบร้อยแล้วตึกสูงตึกต่ำมีหมดแล้วอ่ะ
ใช่
นะ
ให้โดมเป็นทางเข้าตึกอะ
เออ มันควรจะมี feeder service feeder feeder service ส่งถึงนี่ใช่ไหม
ใช่
แทนที่รถไฟรางคู่ก็สร้างมาแล้วก็ไม่ทำจะเน้นแต่สร้างถนนเพราะว่า
ค่ะ
มันมันมันคล่องมือคล่องตัวและคล่องคอหรือเปล่า
อืม ค่ะ นี่นะ
นี่คือ สิ่งที่เกิดขึ้นทุกวันนี้ไม่ว่าจะเป็นจะนะหรืออะไรก็แต่นะถามว่าชาวบ้านธรรมดาได้อะไรอ้างว่าโครงการจะนะนี่นะจะได้มีคนจ้างงานเป็นแสนคนนะ
ค่ะ อืมพัฒนา เอารายได้มา ให้พื้นที่
มันเป็นไปได้ยังไง
อืม
มั่งคั่งยั่งยืนมั่งมีมั่งคั่งยั่งยืนถามว่าใครมั่งมีมั่งคั่งยั่งยืน
อืม
ชาวบ้านได้อะไรหนึ่งสูญเสียอาชีพการทำประมงไปแล้วไปดูแหลมฉบังเมื่อก่อนนี่ถ้าเรือลึกแหลมฉบังก่อนหน้านั้นมี
ค่ะ ค่ะ
มีเขาและมีทะเลมีสุดทางพศหนึ่งเก้าแปดสองนี่นาชาติไปลุย จะตอนนั้นจะเอาโรงงานโซดาแอชไป
อืม
ตอนหลังไปสร้างท่าเรือแหลมฉบัง ธรรมชาติตรงนั้นมันโอเคหาดทรายมันสีดำมันเละเป็นเป็นโคลน
อืมค่ะ
มันก็ไม่เหมาะสำหรับไปเล่นน้ำทะเลนะโอเคก็สร้างไปแล้วก็จบไปแล้วมาบตาพุดสร้างเมื่อท่าเรือน้ำลึก
อืม
ตอนนี้มีพื้นที่ส่วนหนึ่งตอนหลังคุณบรรหารไปขยายพื้นที่ก็เลยสร้างปัญหามลภาวะเพราะมันมากกว่าจำนวนเดิมที่เขากำหนดไว้ไง
อืม เกินไป
ก็ไม่ทำได้แบบไทยๆไงที่ว่าใช้อำนาจการเมืองเป็นใหญ่ผลประโยชน์ประชาชนผลประโยชน์นักการเมืองกลุ่มเฉพาะก้อนเหมือนกันทั้ง Airport Link สวนป่าไอ้ป่าที่มักกะสันต้องสูญเสียไปใช่ไหม
ค่ะใช่ ๆที่ดินมักกะสัน
พื้นที่สีเขียว และตรงนี้ก็จะมีสูญเสียพื้นที่ของลำโพงจะเป็น
การรถไฟ
mixed use คุณจะสร้างบาร์บคอแตกศูนย์การค้าอะไรมากมาย ฮะ ทำไมคุณไม่สร้างขยายตัวไปต่างจังหวัดบ้างอ่ะ
อืม แล้วคือสร้างลงไปตรงนั้นใครได้ใช้มั่งอะ
มีก็แล้วแต่คนที่ไปเดินเตะเส
เออ ในนั้นจะ mixed use mixed use ก็ต้องมีอะไร มีมีคอนโดเหรอ
อ่า มันต้องมีมันใต้โต๊ะไง
มีห้างเหรอ
มีคนได้ใต้โต๊ะไปไง
เออ เนี่ย เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาจะทำเวทีรับฟังความเห็นนะคะ เรื่องหัวลำโพงนะ อันนี้เรียนแจ้งก่อน เพราะว่าประชาชนให้ความสนใจมากประเด็นนี้นะคะ ก็ถ้าจะเปิดรับฟังความคิด คิดเห็นนะคะ ก็ เอ่อ บอกว่า เอ่อ แสดงความคิดเห็นและข้อเสนอแนะ เสนอแนะต่อการพัฒนาพื้นที่ของหัวลำโพง โดยจะรวบรวมข้อมูลอย่างรอบด้านนะคะ แล้วก็ บอกว่ายืนยันว่าในการ เอ่อ ไม่ได้เร่งในการพิจารณาเรื่องนี้ เนื่องจากไม่ได้มีแค่การพัฒนาพื้นที่สถานีหัวลำโพงเพียงอย่างเดียว อันนี้คุณศักดิ์สยามพูดนะ แต่ยังมีที่ดินในแปลงอื่นๆอีก อาทิบางซื่อ ศิริราช มักกะสัน อาร์ ซี เอ และคลองตันเป็นต้น หากดำเนินการได้ตามแผนก็จะช่วยให้การรถไฟกลับมามีสภาพการเงินที่แข็งแรง
ไปเอาที่ดินเขากระโดงขึ้นมาก่อนจากนั้นก็มาบุรีรัมย์ขอร้องผู้ใดที่ศาลสั่งแล้วด้วยทำไมไม่เอามา
แล้วคือนี่มีสหภาพเขาตั้งประเด็นไว้ ซึ่งมันจริงของเขาก็คือว่า คือทุกครั้งที่เข้ามานักการเมืองเข้ามานะ ไม่ว่าจะเป็นยุคอะไร จะ จะพยายามเข้ามาล้วงใช่ไหมพี่โส
ใช่
พื้นที่ของการรถไฟ แล้วก็จะบอกว่า บอกว่าการรถไฟขาดทุน โอ้โหวิ่งมากี่ปีกี่ชาติแล้วขาดทุนกันขนาดนี้
ใช่ ก็รัฐบาลติดหนี้ให้ตั้งแสนกว่าล้านน่ะ
ใช่ ทำไมคุณไม่ถามว่าทำไมการรถไฟถึงขาดทุน ก็คุณให้เขาวิ่งด้วยราคาค่าโดยสารแค่เนี้ยเท่าไหร่
มาสามสิบหกปีแล้ว
เอ่อ พี่โสมีข้อมูลหนึ่งเขาบอกว่า สิบ กิโลวิ่ง สิบ กิโลอ่ะ สองบาท
ใช่
แล้วต้นทุนการวิ่งเนี่ยมันเท่าไหร่ แล้วตอนนี้ให้เขาเก็บแค่เนี้ย แล้วเขาจะมีกำไรได้ยังไงอ่ะ
ใช่ ก็ใช่ไง
แล้วทีนี้คุณจะมาล้วงเขาแล้วบอกว่า อ้าว เขาขาดทุน เขาจะได้มี มี มีกำไรสภาพการเงินจะได้แข็งแกร่งทำไมคุณไม่เอาเงินไปคืนเขาวะ
ใช่ คือสภาพของหัวลำโพงกับบางซื่อมันอาจจะไม่ตรงกันนักกับหัวลำโพงกับดอนเมืองกับสุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิ
สุวรรณภูมิตอนแรกเขาบอกเอ้ยจะเอาจะเอาจะเอาสนามบินดอนเมืองเป็น เป็น ศูนย์แสดงสินค้าหรือเป็นศูนย์พัฒนาเทนนิสตอนนั้นพาราดอนดังอยู่ไง
โอ้ ถ้าทำนะป่านนั้น ป่านนี้ก็คงล้างไปแล้วมั้ง คุณภราดรไปถึงไหนแล้วตอนนี้
นะ
ทำอะไรอยู่
แล้วเขาจะทำเป็นศูนย์แสดงสินค้าซึ่งมีที่เป็นจะเป็น International Trade Exhibition Center ยังดีแท้ที่ไม่มีใครงี่เง่าตามไปด้วยไง ไม่งั้นตอนมามาเจอตอน tourist boom ใช่ไหม
ค่ะ
ตอนที่จีนเขาแห่กันมาเป็นสิบสิบล้านคนน่ะ
ค่ะ
ไม่งั้นสนามบินดอนเมืองถูกใช้ประโยชน์นะ
สนามบิน ใช่ ก็เลยฟื้นฟื้นขึ้นมาใช้อ่า
ตายเลย ก็เลยฟื้นขึ้นมาตอนนี้ใช้สองสนามบินอยู่ไง
ใช่
เหมือนหัวลำโพงกับบางซื่อ
อ่า
คิดว่าหัวลำโพงวันหนึ่งไอ้บางซื่อจะวันหนึ่งจะไม่แน่นเหรอถ้าคุณจะมี shuttle service คุณมีรถไฟฟ้าไฟฟ้าสารพัดอย่างจะไม่แน่นเหรอ
อืม อืม ก็มันก็มีสองที่มันจะเป็นอะไรไปเนาะพี่โสเนาะ
แล้ว จะเป็นเขาบอกว่านักการเมืองมันต้องการที่ใต้โต๊ะค่าตงจาก mixed use ป้าบอกเขาแตกยังไง
อืม และอีกเหตุผลหนึ่งเขาอ้างอะไรไหมพี่โส เขาบอกว่ามีรถไฟในเมืองอะรถติด คือมันมีทางรถไฟไง แล้วก็รถติด
อ่ะ
เออ กล้าพูดเรื่องนี้เนาะ
มันมันมันจะมันติดมาตั้งนานแล้วแล้วทุกวันนี้ถามว่าถ้าไม่มีรถไฟวิ่งมันจะติดหรือเปล่า ประเทศอื่นๆเขามีที่กั้นรถไฟเหมือนกัน
อืม
ทุกเมืองในโลกนี้มีที่กั้นรถไฟเหมือนกัน
อืม อืม
ที่เขา ไม่ลงใต้ดิน
อืม
ทุกเมืองมีหมดเข้าเมืองมีหมด
อืม เขาก็ อืม
ใช่ไหม
ค่ะ เนี่ย พูดเหมือนกับแบบ จะเอายังไงอะอะไรเงี้ยอ่ะไม่ล่ะรถติดรถติดอะไรอย่างเงี้ยคือเหมือนเอาความเดือดร้อนมาเป็นตัวประกันนะพี่โส
คือ คือเอางี้ก็ได้ ยก ยกตัวอย่างกรุงกรุงลอนดอนก็ได้
ค่ะ
มีรถไฟฟ้าที่เก่าแก่สุดในโลกร้อยกว่าปี
ค่ะ
เดี๋ยวทุบที่เขาว่าเนี่ยนะร้อยกว่าปี
ค่ะทูบค่ะ
ส่วนหนึ่งเขาออกไปนอกเมืองเขาขึ้นบนดิน แต่ก็ มันก็มีกั้นถนนเหมือนกันเวลารถไฟวิ่งผ่าน
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ ใช่
เห็นไหม
ใช่
มันก็มีรถติดในเมืองก็มีรถติดแต่ถามว่า มันจะจอดชั่วนาตาปีงั้นเลยมันก็แช่สักพักหนึ่งห้านาทีสิบนาทีโอเค
ค่ะ
คุณไม่ปรับตรงนั้นใหม่ได้สิตอนนี้ขบวนก็ลดน้อยลงแล้วแต่ถ้าเป็นเวอร์
อืม
feeder feeder service เนี่ยคนต่างจังหวัดเขาลงปุ๊บแล้วคุณลงบางซื่อแล้วเขาจะไปไหนล่ะเอารถเมล์ไปรับต่ออย่างนี้บ้าเปล่า เขามีแต่ขนส่งมวลชน
อืม
แม้ไม่ใช่แล้วถ้าคุณลงหัวลำโพงปุ๊บมันสะดวกนี่เขาไปไหนก็ได้ใช่ไหม
ใช่ เขาก็มาถึงแล้ว
ไปลงบางซื่อแล้วเขาจะไปไหนบางซื่อมันอยู่ตรงไหนของมันเนี่ยวะเนี่ย
แล้วพี่รถบอกต้องใช้อีกตั้งหกสิบกว่าบาทกว่าจะเข้ามาป่ะ
ก็ใช่ไง
ค่าโดยสารอ่ะ
ใช่ไงแต่ว่านักการเมืองหิวเงินนี่ไงหิวเงินค่าตงนี่ไง
<chuckles> อืม อืม
ไป หาเรื่องโละหัวลำโพงทิ้งไงเพราะเขามีโครงการมิสุดมาดีส่งมาเรียบร้อยนะมี
อืม นี่ มีภาพเรียบร้อย
มี tower tower นั่นนี่นะวางแผนใช้จ่ายเรียบร้อยไม่ถามประชาชนสักคำว่าเฮ้ยคุณไม่ได้มีอำนาจในการเมืองต่อชีวิตคุณนะคุณจะสร้างความเปลี่ยนแปลงในประเทศนี้โดยที่
อืม
โคตรเหง้าเหล่ากอคุณก็ไม่ได้เป็นต้นตอของการสร้างหัวลำโพงหรือว่าโครงการเกี่ยวเกี่ยวโยงไม่ได้มีแต่พวกคุณจะโกงจากหัวลำโพงและโครงการรถไฟอื่นๆใช่ไหม
หัวลำโพง อืม ค่ะ หัวลำโพงไม่ใช่สมบัติส่วนตัวของนักการเมืองอ่ะ
ใช่ มันสร้างกำหนดได้ได้ไงใช่ไหม
อืม
เหมือนที่อื่นคุณ เอาที่รถไฟไปเซ็งลี่แต่รัชดาภิเษกตั้งเท่าไหร่แล้ว
ค่ะ
ถามว่าตอนนี้ มันเป็นค่าค่าตอบแทนที่แฟร์หรือเปล่า
ค่ะ
รัชดาเยอะนะที่รถไฟนั่นนะ
อืม ค่ะ
ถามมันแฟร์ไหมที่ดินรถไฟทั้งหลายที่ที่ไปปล่อยไปปล่อยวางไว้แล้วเนี่ย
อืม
ควรยกระดับค่าเช่าหรือเปล่าล่ะ
อืม บอกเลยว่าถ้าเกิดเรื่องนี้ทำนะ แล้วก็ทำว่า ให้เป็น เอ่อ โละ แล้วก็ให้สร้างเป็นอาคาร โอ้โห ตึกสูง mix use นะ มันกระเทือนไปเรื่องการเมืองชัวร์พี่โสเนาะ
มันมีเงินค่าตงไงมันต้องการค่าตงอย่างเดียว
ประชาชนก็จำไว้เลยว่า โอเค พรรคภูมิใจไทย
ประชาชนลืมไม่มีความสนใจประชาชนลืมว่าแล้วรสพอยู่ในยุคไหนที่ใครเปลี่ยนแปลง
ใช่
ใช่ไหมที่รสพผ่านไปตอนนี้มีการขนส่งที่พัฒนามาแล้วจะเป็นเอ่อเป็นเคอรี่เป็น
ค่ะ ค่ะ
ลาลามูเป็นสารพัดอย่างใช่ไหม
ค่ะ
รสพหายเงียบไปแล้ว
อืม ประชาชนอย่าลืม ประชาชนอย่าลืมแล้วกัน อ่ะ หัวลำโพง หัวลำโพง คือถ้าเกิดว่ากลายเป็น mix use ก็รู้ไว้ว่ารัฐมนตรีคมนาคมมาจากพรรคภูมิใจไทยแล้วกันค่ะ
มาพูดพูดถึงผู้นำหัวหน้ารัฐบาลเลยอะไรกว่า
โอเค อ่ะ มาจากรัฐบาลนี้
เพราะคุณยอมคุณยอมเรื่องเรื่อง
ทั้งจะนะ
คุณยอมเรื่องลดทุกอย่าง
อ่า
คุณยอมแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงกฎหมายที่ลดโทษให้กับ
เออคนโกงชาตินี่นี่
นักการเมืองเพราะก่อนหน้านี้คุณไพบูลย์คุ้มฉายาบอกว่าห้ามลดโทษให้การทุจริตคอร์รัปทุจริตคอร์รัปชันได้ไหม
ยาเสพติด
ยาเสพติดแล้วก็ข่มขืน
ข่มขืน
แล้วไอ้หน้าไหนมันไปเปลี่ยนล่ะ
ค่ะ
กฎหมายที่ว่าเนี่ย
ใช่ ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาว่ากันเรื่องนี้ เดี๋ยวเราเบรกอีกทีหนึ่งก่อนนะคะพี่โส
ครับ ครับ
นะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกันค่ะ
เพราะโลกแห่งข่าวสารไม่หยุดนิ่ง คุณจะไม่ตกข่าว เมื่อคุณเชื่อมต่อเรา News One ทาง Facebook กดไลค์กดแชร์เพจ News One ทาง YouTube กด Subscribe หรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนทาง Channel News One เพียงเท่านี้คุณจะไม่พลาดทุกข่าวสารสำคัญ